สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันพี่เล็กครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ฟังไว้เป็นแนวทางครับผมบ่าวหน่องมีหยังบ่าวหน่องก็มาบอกสู่ฟังครับผม พี่เล็กครับเพิ่นฝันเห็นผีอ้ายพรามครับหลักกิโลเฮียนครับ เพิ่นฝันงวดที่แล้วเพิ่นก็ถือเลขครับ เพิ่นถือเกือบทุกงวดครับ เพิ่นถือเกือบทุกงวด แต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มาบอกให้สู่บ่าวหนองฟัง แต่ว่ามางวดนี้เพิ่นบอกว่า ฝันจังแฮงบ่าวเอ้ยว่าซั่นแต่ว่าสิเข้าหรือบ่เข้าอันนี้ก็บ่ฮู้นำเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่ามีหยังเพิ่นก็อยากมาบอกสู่ฟังบัดนี้บ่าวหนองเลยถามว่า คือจั่งหายไปโดนคือจั่งบ่เห็นส่งข่าวส่งหยังแหน่เพิ่นว่าเอื้อยถือเกือบทุกงวดเด้เพิ่นว่าบ่ว่าหกหกบ่ว่าสี่สี่บ่ว่าสี่สี่หกเพิ่นก็ถือครับงวดนั้นเพิ่นถือจังแฮงว่าซั่นบัดนี้เราก็ถามบ่าวหนองอยู่ดอกว่า เป็นหยังคือบ่มาขอเลขนำอ้ายพรามบ่าวหนองเลยว่าช่วงนี้บ่ได้ไปเอื้อยยากแฮงว่าซั่นยากแฮงเลยบ่ได้ไปเอื้อยก็ไปขออยู่เด้เพิ่นว่าเอื้อยไปขอเอื้อยไปขอแหน่เพิ่นมาเข้าฝันแหน่เอื้อยก็เฮ็ดให้เพิ่นแต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าซี้บอกเลขเอื้อยเลยเพิ่นว่าแต่เพิ่นบอกว่าอันนี้ถ้าถูกเลขงวดนี้ขอเหล้าขวดใหญ่ได้บ่ขอเหล้าขวดใหญ่ขอสี่สิบขวดใหญ่เพิ่นว่าเอื้อยเอื้อยเราก็เลยตอบตกลงมาเดี๋ยวมาบอกความฝันสู่ฟังว่าเพิ่นซี้เลขตัวใดเพิ่นให้เห็นตัวใดเพิ่นจั่งขอเหล้าขวดหนึ่งบัดนี้ในคืนนั้นเนาะคืนคืนออกพรรษาคืนออกพรรษาเพิ่นฝันเพิ่นบอกว่าอันเพิ่นเห็นอ้ายพรามนั่งอยู่หลักกิโลนั่งนั่งนั่งคือจั่งบ่าวหน่องเคยไปนั่งนั่งเอาหลังพิงพิงหลักกิโลแล้วก็เห็นเห็นกันเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่าเล็กอยากถูกเลขบ่เพิ่นว่าคันอยากคันคันถูกเลขเฮาขอเหล้าโตขวดใหญ่หนึ่งเด้อเพิ่นว่ามันออกพรรษาแล้วเพิ่นว่ามันออกพรรษาแล้วขอเหล้าขวดใหญ่หนึ่งเด้อว่าซั่นถ้าถูกเลขว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าเอ้าคันถูกเลข สิสิเลี้ยงเหล้าเพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้เพิ่นเว้าแล้วปึ๊บ เพิ่นก็ลุกขึ้น มือสองข้าง มือหนึ่งเพิ่นจับอีกฝั่งหนึ่ง อีกมือหนึ่งจับอีกฝั่งหนึ่ง คือคือด้านมันเป็นสี่เหลี่ยมแม่นบ่ ยืนยืนยืนอยู่ตรงมุมจับอยู่จั่งซี้ จับหลักกิโลจั่งซี้ อีกข้างหนึ่งมีเลข สี่หนึ่ง กับหนึ่งห้า อีกฝั่งหนึ่งมี ห้าศูนย์ศูนย์เก้า เพิ่นว่าจั่งซี้ พอบัดนี้เพิ่นเว้าแล้วปึ๊บ เพิ่นเอามือสองข้างนี่ที่จับตัวเลขนี่ เอามา มือน่ะมือตอนแรกอยู่จั่งซี้แม่นบ่ตอนแรกมือซี้พอบัดนี้เพิ่นเว้าแล้วปึ๊บเพิ่นเอามือสองข้างนี่ มารวบใส่กัน แล้วก็นั่งเป็นพนมมือ เพิ่นก็เลย อั่นสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็เลยมานั่งคิด ว่าเอ๊ะ เลขมันสิออกมาจั่งใด บักพราหมณ์เพิ่นว่าหมอพราหมณ์คือจั่ง เอามือข้างหนึ่งจับอีกฝั่งหนึ่งและอีกมือหนึ่งจับอีกฝั่งหนึ่งแล้วเอามาลูบใส่กัน ข้างหนึ่งมีห้าศูนย์ศูนย์เก้า อีกข้างหนึ่งมี สี่หนึ่ง กับหนึ่งห้า สี่หนึ่งกับหนึ่งห้า บัดนี้เพิ่นก็ลองมานั่งมานั่งแปล คำมานั่งแปลการการเฮ็ดท่าของ ไอ้พราหมณ์ เพิ่นคิดว่า สิเอามาร่วมกันบ่เพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นคิดนะเพราะว่าข้างหนึ่งมันก็มี ห้าศูนย์ ศูนย์เก้า อีกฝั่งหนึ่งมันมีสี่หนึ่งกับหนึ่งห้า บัดนี้ มันก็มาตรงกับที่เพิ่นว่า เพิ่นอยากกินเหล้า เหล้าสี่สิบเพิ่นว่าเหล้าขาว บักสี่สิบดีกรีนั่นอ่ะสี่ศูนย์มันก็มี แล้วก็หนึ่งศูนย์มันก็มี เก้าห้า เก้าห้าเก้าสี่ มันก็เป็นไปได้ครับ แล้วก็เลข อยู่ตรงกลางมันก็มีศูนย์ศูนย์ ก็บ่แน่ครับเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขไว้ให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อเพื่อจะได้เห็นกันชัดๆจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อพี่เล็กเราว่าเราซื้อไว้แล้ว เราซื้อไว้แล้วซื้อไว้หลายนำ เพิ่นว่าจั่งซี้นะขอให้ถูกจังๆเด้อพราหมณ์เอ้ยว่าซั่น ขอให้ถูกจังๆเด้อว่าซั่น งวดนี้ ถ้าถูกเพิ่นว่า แต่ว่าคันบ่าวหน่องไปขอคือสิบ่ทันแล้วล่ะ บัดนี้เพิ่นว่าถ้าถูกงวดนี้ บ่าวหน่องก็สิ ถ้าเลขเข้าเด้ ถ้าเลขเข้างวดนี้บ่าวหน่องก็สิจัดให้คือกันขวดใหญ่ ของพี่เล็กอีก เป็นสองขวดใหญ่เลยว่าซั่นเอาลองเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกครับผม โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายฝันพี่เล็กครับฝันเห็นผีไอ้พามขอกินเหล้าครับ งวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดสิได้ก็ให้สมหวังดังปรารถนา หลังจากงวดนี้แล้วปุ๊บ บ่าวหน่องก็สิ ดำเนินการ สร้างกระท่อมหลวงปู่สวง ให้แล้วเสร็จ กำหนดการก็คือวันที่สิบสองครับ ให้แล้วก่อนวันที่สิบสองถ้าบ่มีหยังผิดพลาดแต่ถ้า มันบ่แล้วหรือว่าจั่งใด ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะเพราะว่า ตอนนี้ก็ยังขาดขาดทุนทรัพย์อยู่นิดนึง เนาะครับเนาะที่จะในการสร้างหลวงปู่เอ้ยสร้างหลวงปู่นั่นแล้วล่ะแต่ว่าเหลือเหลือกระท่อมกับ อันเทพื้น นี่ครับเดี๋ยวจังใดก็คอยติดตามได้ว่าน้องสิไปอัปเดตตั้งแต่มือซื้อเหล็ก มือซื้อเหล็กมือ มือเฮ็ดโครง มือเทพื้นหรืออีหยังหลายๆอย่างเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาอัปเดตให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับเนาะจะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุน แม่ฮันนี่ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ทุกที่ที่บ่าวหน่องไปขอให้ดลบันดาลโชคลาภให้ทุกคน บ่หลงทางในงวดนี้ ซื้อเลขตัวใดซื้อลอตเตอรี่ใบใดไว้ ก็ให้ได้รับโชคกันสู่ผู้สู่คนสาธุสาธุสาธุ งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันครับเพื่อจะ ได้เงิน ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนโค้งสุดท้าย เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฝากเอาคลิปลงให้เบิ่งว่ามีของไผแน่เอามาฝาก จังใดก็ขอให้ทุกคน จงอยู่ดีมีสุข คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาช่วงนี้ก็ อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว เริ่มมาหนาวแล้ววันนี้เมื่อเมื่อวานเมื่อก่อนนี่บ้านน้องฝนตก มามื้อนี้ หนาวแล้วครับอากาศเริ่มหนาวแล้วอย่าได้ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อครับเด้อผู้ใดได้เลขตัวใดผู้ใดมีอิหยัง สะกิดมาบอกว่าน้องนำแน่เพื่อเขาจะได้รับโชคไปนำกันหรือว่าอิหยังนี่ล่ะหลายๆอย่างเนาะครับเนาะจะได้ก็ขอให้ทุกคนจงประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน คิดสิ่งหวังคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสวัสดีครับ